ทุกคนครับตอนนี้มีของจาก Smart Home มาส่งไม่รู้อะไรบ้างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเออคือเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟังแต่เดี๋ยวขอขนของเข้าบ้านก่อนนะ ครับพี่ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านไปรีวิวกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเขาส่งอะไรมาให้กันบ้างนี่ครับผมในขณะที่ผมกำลังดูบ้านอยู่แม่ หรือหม้อออกมาทำแล้ว
นี่ของเขาใหญ่จริงเนาะ
นี่ใหญ่อยู่ใหญ่ใหญ่กว่าอันเก่าอันนู้นอันเก่า
ใหญ่ ใช่
อันนู้นอันที่เราเคยรีวิว
อันนี้เด็กน้อยไปเลยอ่ะ
เด็ก
ดู
อืม
น้อย
ดิ
ส่วนอันนี้หม้อเบลเลอร์เลยถ้าทางจะหิว
อ่ะพอ
อันนู้นเอาไว้ทำทำเนื้อ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวทำเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเนื้อ
เอาไว้ทำเนื้อ
เดี๋ยวนี้เอามา
เนื้อเลยเหรอย่างเนื้อใช่ไหม
เนื้อเดี๋ยวอันนี้ไปล้างก่อน
ถ้าทางจะหิว หลังจากที่อยู่ๆก็มีรถกระบะมาส่งของครับผมนี่จาก Smart Home คือผมต้องเท้าความอย่างนี้ณตอนนู้นที่เรารีวิวหม้อทอดไร้น้ำมันของ Smart Home ไปเราก็ว่าเขาไปเยอะนะเราก็ขึ้นเรียวๆไงเออแล้วเขาเหมือนเขาชอบวิดีโอที่เรารีวิวให้เขาเขาเลยบอกว่าเพื่อเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆเขาก็ส่งของมาให้ครับเยอะมากดูดิมีแอร์มีเตาปิ้งขนมปังมีหม้อทอดด้วยซึ่งหม้อทอดนั้นแม่ไปปิ้งเนื้อเรียบร้อยแล้วเต็มไปหมดเลยมาลองมาลองแกะกันดูไหมอันนี้คือผมคิดว่าบ้านทุกคนต้องมีป่ะเตาปิ้งบาร์บีคิวโอ้ย
มันได้ทั้งต้มได้ทั้งปิ้ง
ได้ทั้งต้มทั้งปิ้งเลยเหรอเออว่ะต้มต้มอยู่ตรงกลางว่ะโอ้โหทุกคนอันเริ่มเบอร์เทิมเลยว่ะมีกินกันได้แบบสี่ห้าคนอยู่นะแล้วปิ้งกินนะอ่ะเก็บไว้ก่อนไฮไลท์อยู่นี่
ใช่
เป็นเครื่องปิ้งขนมปัง
เฮ้ย
ไม่ใช่อันนี้เตารีดนี่ อึ๊บ เออยกไม่ขึ้นมันคือแอร์ครับทุกคนแอร์แบบเคลื่อนที่แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ความเย็นของมันผมขอแกะก่อนมันเป็นเยี่ยงไร ปึ๊บ โอ้ อุ้ยมา ดูดิตื่นเต้นกับแอร์ครับผม
ยกยกยกได้เหรอ
โอ้โหไม่ได้ว่ะหนักเกิน
ต้องเอานอน
ขาดไปแล้วข้างล่างอ่ะ
ไม่ไม่เขานี่
<laughs> เขาทำมาให้ดึงดี
ขาด
เขาทำมาให้ดึง
เขาจะทำมาให้ดึงได้ไง ทุกคน ขาดไปแล้วมันไม่ใช่ดึง
เขาทำมาให้ดึง
บ๊ายบาย
ใช่เหรอเขาทำให้ดึงเหรอแล้ว
ใช
เขาทำให้ดึงอ่านี่ไง
่
อาจจะใช่ก็ได้มั้ง
นี่ มามานี่
เขาทำให้ดึง ทำเป็นไหมนะเราเนี่ย
เออ
ไม่เป็นวะ ดูที่ว่ามันจะเย็นสักแค่ไหน เอาปลั๊กไฟมาดิเปิดรีโมทแล้วครับผมปรับสุดได้เท่าไหร่ โอ้ยเย็นเลย มาดูดิมาโดนดิแต่เสียงดังอยู่แอบเสียงดังอยู่โอ้ยเย็นเลย โอ้ยเย็นนะเย็นอยู่นะเย็นอยู่นะอันนี้แบบสวิงแบบสวิง ถือว่าโอเคเย็นนะผมเครื่องเล็กกระจ้อยหนึ่งแต่ผมถือว่าเย็น work ชอบเลยตอนนี้ชอบเลยไฮไลท์มันไม่ใช่พัดลมทำความเย็นนะที่แบบเราเอาน้ำไปใส่แล้วให้มันเป่าผ่านน้ำให้มันเย็นแต่อันนี้คือแอร์ซึ่งเย็นมากแต่มันอาจจะเย็นไม่เพียงพอทั้งห้องอาจจะเป่าใส่คนเนี่ยเย็นเย็นเลยสิบหกองศานี่โคตรเย็นเลยตอนนี้เย็นมาก
คือเสียบปลั๊กคือเย็นเลยเหรอคะ
เออเนี่ยดูดิไม่ได้โกหกโอ้ชอบเลยครับผมตากแอร์อ่าอันนี้อันนี้ แบบ manual อันนี้เดี๋ยวเราให้เขาทำงานไว้ก่อนหิวแล้วเนี่ยเราปิ้งหมูกินไหมหิวปิ้งหมูกินโอเคครับผมหลังจากเราไปล้างมามันเปิดยังไงครับเนี่ยอ๋อมันมีชาบูกับบาร์บีคิวเราเปิดแต่
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวแล้วกันร้อนไหมเดี๋ยวปลั๊กแล้วไฟใช้ได้ปะเนี่ยอุ้ยร้อนแล้วร้อนแล้ว
แต่นานๆหน่อยสิมือนั่นน่ะย่างเลย
กลัวมันร้อนไง
ไม่มีเสียงตอบรับเสียง
มันคือเราอะใจร้อนไง
มันไม่มีเสียงตอบรับที่นี่ท่านเรียกเลย
ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ผมพูดเลยว่ารีวิวแบบ real ๆตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันยังไงเหมือนกันเตาน่าจะต้อง warm ก่อนไงเราใจร้อนเราเปิดปุ๊บจะลงไปเลยผมได้ยิน
หิว
ได้ยินเสียงแล้ว
เสียงแล้ว ถ้าเราต้องต้มมาย่างดูดูดู เฮ้ย ทำไมมัน เราไม่ได้เปิดไฟตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราเปิดดูไหม
หรือว่าเราเปิดผิดหรือเปล่าลูก
ไม่ผิดไม่ผิดเนี่ยชาบู
อ๋อคือเขามีแบ่งชัดเจนว่าจะเป็นชาบูหรือเป็นบาร์บีคิวใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ยอันนี้ใครเป็นคนหมักหมู
มาม่าเป็นคนหมักแต่จริงๆเขาต้องเอาหมูบางกว่านี้ตอนแรกเราจะเอามาใส่หม้อ
อบลมร้อน
อบลมร้อน
อ๋อ แบบนี้เป็นหมูแบบกินแบบหมูเกาหลี
อ่ะ แต่ทีนี้เราจะกินแบบอ่าประมาณหมูเกาหลีไปเลยเพราะว่ามันหนา
หมูเกาหลีเราได้แล้วครับผมไง feel เหมือนอยู่เกาหลีแต่เราอยู่ที่บ้านขายเหมือนเขาเป็นสปอนเซอร์นะคือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่เราอยากนำเสนอเพราะว่าเขาให้เรามาเพราะเหมือนกับว่าเขาชอบใจที่เรารีวิวหม้อทอดไร้น้ำมันและอาจจะเป็นกระแสไปอยู่พักหนึ่งช่วง work from home นี่ผมพูดเลยว่าใครหลายๆคนทักเรื่องหม้อทอดไร้น้ำมันเรามากเลยโอ๊ยโอ๊ยดูหมูเกาหลีของเรา ไง ยิ่งกว่ากินที่เกาหลีผมพูดเลยเกาหลียังไม่น่ากินขนาดนี้อาจัดการไหมอืม
คิดว่าเตาไม่ร้อนตอนนี้เตา
ร้อน
ร้อนละ
คือเราอะใจร้อนกว่าเตานึกออกป่ะ โอ้โห อันนี้รีวิวบ้านโอ้ยกระเด็นกระเด็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นหมดแล้ว กระเด็นใส่ผม น้ำพริกลาบครับผม จุ่มบุยไปจุ่มจะเยอะก่อนกบความร้อนมันหมูเกาหลีน้ำพริกลาบ อืมอร่อยพูดเลยว่าเตานี้ยังได้อยู่ยาวๆดูหมูดิ้นเดี๋ยวครับผม หมูกินหมูจุ่มซีฟู้ดไป บัม ต้องกินก็ได้มั้งหมูกินแต่น้ำจิ้มเปล่าๆก็ได้มั้งเยอะขนาดนี้ อือหือนะดิ้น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 เลย จุ่มลงไป แล้วก็เอาเข้าปากไปเลย
หมูอร่อย
แหมหมักเองเราอะ
หมูอร่อยหอมเม็ดผักชีทีนี้ได้เม็ดผักชีแล้วล่ะ
ในระหว่างที่แม่กำลังกินหมูนี่มีอีกอย่างหนึ่งเครื่องฟอกอากาศ Smart Home ครับผมฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่รู้อยู่ไหน
เอาไว้ในห้องนอนนะตัวเนี้ย
รูปทรงไม่ขี้เหร่นะครับผมผมพูดเลย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมนี่มี ยู วี ฆ่าแบคทีเรียครับผมเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยป้องกันเชื้อโรคโควิดได้ แต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์คือมีไว้ก่อนก็ดีเปิด อุ้ยโห อยากให้เห็นข้างในโคตรเท่ โคตรล้ำดูดิเห็นปะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะผมขอเล่นก่อนนะ ปรับ speed ตอนนี้มีวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับผมวัดค่าฝุ่นได้ด้วยมา หนึ่งร้อยยี่สิบจริงๆผมไม่แน่ใจมาตรฐานคนอยู่ประมาณห้าสิบ
มันลงมาแล้ว
อ่ะค่อยๆลงมันน่าจะมีเซ็นเซอร์วัดแถวๆนี้เราต้องทำการเปิดก่อนอ่า นี่ไงลงมาแล้วนี่เราเปิดสุดเลยไม่รู้ดูดตรงนั่งไหนเนี่ยคือต้องซื้ออีกสักตัวหนึ่งติดห้องอีกห้องหนึ่งอะห้องม้าเออรูปรูปร่างสวยดูไม่กองแกงนะดูดูสวยเฮ้ยนี่ไงมันมีหลอดไฟเว้ยเปิดยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เน่ นี่เป็นตัวฆ่าเชื้อไอตัวหลอดไฟตัวเนี้ยไม่ใช่ดักจับยุงนะหลายๆคนมองจะเฮ้ยไอตัวดักจับยุงหรือเปล่าไม่ใช่ดักจับยุงอันนี้เป็นตัวฆ่าเชื้อเป็นหลอด ยู วี ฆ่าเชื้อครับผมขอขอบคุณทาง Smart Home มากๆครับที่ส่งของให้เราเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณครับใครอยากส่งของอะไรก็ส่งให้เราได้ <laughs> แต่นี่คืออย่างว่าแหละนะเราเคยรีวิวเราเคยว่าเขาไว้เยอะแหละเขานู่นอย่างงู้นอย่างนี้นะแล้วก็เออเขาคือเขาไม่เกลียดผมก็บุญแล้วผมพูดตรงๆคือคือเราด้วยความที่เราเป็นผู้บริโภคเราใช้ตามจริงซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็อย่างที่ทุกคนเห็นผมคิดว่าในช่วง
เขาไม่เกลียดเราก็บุญละ
work from home เนี่ยใครหลายๆคนน่าจะดูคลิปผมทำหม้อทอดไร้น้ำมันเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปหาซื้ออ่ะยังไงก็ฝากเอาไว้หน่อยครับผมสำหรับ Smart Home ขอบคุณมากที่ส่งมาให้ครับผมไปและเรายังมีภารกิจอีกเยอะแยะมากมายแต่ก่อนอื่นเลยกินหมูให้หมดครับผม
หมูเหลือเต็มเลย
เออผมจะไม่ให้ตากล้องกินนะครับ
งั้นวางกล้องเลยนะคะ
<laughs> กินแล้วกิน
นอกจากแกล้งแฟนแล้วก็ยังแกล้งแม่อีก